ห้าเรื่องที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ห้าเรื่องนี้อาจเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าของคุณไปตลอดกาล อันดับที่ห้าจริงๆแล้วทุกคนสามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ อย่างในโลกของเราก็มีพระพุทธเจ้ามาแล้วถึงสี่พระองค์ การเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง หากใครก็ตามที่สามารถฝ่าด่านเงื่อนไขบางอย่างไปได้ ก็จะสามารถตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เช่นเดียวกับที่พระองค์เคยทำมาแล้ว อันดับที่สี่ ชาติแรกของพระพุทธเจ้าที่หลายคนไม่รู้ ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าของเราไม่ได้เพิ่งเกิดมาเพียงชาติเดียว แล้วจะสามารถตรัสรู้ธรรมมาเป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่ความจริงคือต้องย้อนไปถึง ยี่สิบ อสงไขยกับอีกแสนมหากัปที่แล้ว คือย้อนระลึกชาติไปจนจำนวนชาติที่เกิดมามีมากกว่าเมล็ดทรายในมหาสมุทรทั้งโลกอีก ลองคิดดูนะครับว่าจำนวนชาติที่ยิ่งกว่าจำนวนเมล็ดทรายในมหาสมุทรทั้งโลก เมื่อเราย้อนพระชาติไปได้ไกลถึงขนาดนั้น เราก็จะพบพระพุทธเจ้าของเราในชาตินั้นยังคงเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ต่างอะไรกับพวกเราทุกคน คือไม่ได้มีความคิดที่อยากจะหลุดพ้นใดๆทั้งสิ้น แต่อะไรล่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนให้ในชาตินั้น จากคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ต่างอะไรกับพวกเรา แต่กลับสามารถเปลี่ยนความคิดและจนฝ่าด่านเงื่อนไขบางอย่าง จนมาเป็นพระพุทธเจ้าของพวกเราได้ จุดเปลี่ยนที่สำคัญนั้นอยู่ในอันดับที่สาม เมื่อยี่สิบอสงไขยกับอีกเศษแสนมหากัปที่แล้ว พระพุทธเจ้าของเราได้เกิดเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีอาชีพเก็บของป่าขาย เลี้ยงดูบิดาบารดาที่แก่ชรา อยู่มาวันหนึ่ง บิดาได้ล้มป่วยลงและจากครอบครัวไป จึงเหลือแต่ชายหนุ่มและมารดาผู้แก่ชราเพียงสองคนในครอบครัว ชายหนุ่มผู้นี้ก็ได้ทำมาหากิน เก็บของป่าขาย เลี้ยงดูมารดาอย่างสุดความสามารถของตน แต่แล้ววันหนึ่งมีเรือสินค้าลำใหญ่มาจอดเทียบท่า ชายหนุ่มจึงเกิดความคิดขึ้นว่า หากเราไปขอสมัครงานเป็นลูกเรือ จะมีทรัพย์มากกว่าไปหาของป่า เมื่อมีทรัพย์มากขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ของมารดาเราจะได้ดียิ่งขึ้น เมื่อคิดอย่างนั้นจึงไปขอสมัครทำงานบนเรือกับเศรษฐีผู้เป็นเจ้าของเรือ แต่ชายหนุ่มไม่ได้แค่ขอสมัครทำงานบนเรืออย่างเดียว แต่กลับขอพามารดาผู้แก่ชราขึ้นไปอยู่กับตนเองบนเรือด้วย เพราะจะทิ้งแม่ให้อยู่ตรงนี้คนเดียวคงไม่มีใครดูแล เศรษฐีเจ้าของเรือมองเห็นความกตัญญูของชายหนุ่ม จึงรับเข้าทำงานไว้บนเรือของตน เมื่อเรือสินค้าแล่นเข้าสู่ทะเล โดยที่ชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าจากนี้ไปจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาลในอันดับที่สอง จากชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่ไม่คิดจะหลุดพ้นอะไรเลย จนกลายมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ยังไง เรื่องมีอยู่ว่า หลังจากที่ได้ทำงานบนเรือ ชายหนุ่มก็ขยันขันแข็งทำงาน หาทรัพย์ และก็ดูแลปฏิบัติมารดาด้วยความกตัญญูเป็นอย่างยิ่ง แต่แล้วสิ่งที่ทำให้โชคชะตาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลก็มาถึง เมื่อเรือแล่นเข้าสู่ทะเลไปหลายวัน คืนนั้นก็เกิดพายุโหมกระหน่ำประหนึ่งฟ้าจะถล่มเลยทีเดียว ชายหนุ่มรีบไปหามารดาที่แก่ชราของตน ด้วยความเป็นห่วงสุดชีวิต หากเรือล่ม มารดาผู้แก่ชราของเราจะทำยังไง แล้วสิ่งที่กังวลก็ได้เกิดขึ้น เรือสินค้าลำใหญ่ได้แตกสลายท่ามกลางพายุฝนในทะเลอันมืดมิด ชายหนุ่มแบกมารดาว่ายน้ำในทะเลอย่างสุดชีวิต ท่ามกลางทะเลอันมืดมิดที่หาฝั่งไม่ได้ เสียงฟ้าผ่าพายุดังสนั่นหวั่นไหว ชายหนุ่มหันหลังกลับไป ก็เห็นคนจำนวนมากที่มากับเรือสินค้า ต่างแหวกว่ายหนีตาย แต่ฟ้าผ่าครั้งต่อมาทำให้มองเห็นเลือดแดงฉานในทะเล มีปลาตัวใหญ่จำนวนมากขึ้นมากัดกินผู้คนที่กำลังว่ายอยู่ในทะเล ชายหนุ่มจึงรีบว่ายหนีอย่างสุดชีวิต เมื่อต้องแบกมารดาไปด้วย ว่ายน้ำไปด้วย ไม่นานก็เหนื่อยล้า จนแขนขาแทบจะไม่สามารถขยับได้อีก หากหยุดว่ายเมื่อไหร่ เราและมารดาต้องตายในทันที แต่แม้ว่ายไปอยู่ ก็มองไม่เห็นฝั่งเลยแม้สักนิดเดียว ก่อนที่เราจะหมดแรง ชายหนุ่มเกิดความคิดว่า เราและเพื่อนร่วมโลกต่างก็ทำมาหากินเลี้ยงชีพอย่างสุจริต แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครหนีความตายพ้นได้ บรรพบุรุษเรา ปู่ย่าตายาย บิดาของเราก็ล้วนแล้วแต่ต้องจากโลกนี้ไป โดยที่เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว ทุกคนในโลกที่เกิดมา ก็ล้วนแต่มีชะตากรรมชีวิตที่แตกต่างกันหมดทุกคน บ้างเกิดมาไม่มีอะไรจะกิน บ้างเกิดมาก็พิการ บ้างเกิดมากับสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง อะไรที่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคนให้แตกต่างกันได้ขนาดนี้ แต่จะให้เกิดมาดีแค่ไหน ก็มีความสุขได้ชั่วคราว เพราะในที่สุดทุกคนก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ต้องพลัดพรากจากสิ่งของหรือบุคคลอันเป็นที่รัก ไม่มีใครหนีความทุกข์เหล่านี้พ้นไปได้เลย แม้สักคนเดียว ในโลกใบนี้ แม้มีความมืดก็ยังมีแสงสว่าง แม้กลางคืนก็ยังมีกลางวัน มีดำก็มีขาว ในเมื่อมีความทุกข์ก็ต้องมีทางที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างนิรันดร แม้ในขณะนี้ เราผู้เป็นชายยากจนจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่แผ่นดินจะยืนอยู่ แต่เราจะหาหนทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงให้จงได้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตอีกกี่ครั้งก็ยอม เมื่อเราพ้นแล้ว เราจะพาผู้อื่นให้พ้นด้วย เมื่อเราข้ามได้แล้ว เราจะพาผู้อื่นให้ข้ามได้ด้วย ทะเลอันหาที่สุดไม่ได้ ที่ต้องแหวกว่ายอยู่นี้ ก็เหมือนการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในเมื่อทะเลอันหาที่สุดไม่ได้ยังมีฝั่ง ทะเลของชีวิตก็เช่นเดียวกัน ฝั่งคือพระนิพพานที่เราจะหาทางไปถึงให้ได้ นี่คือชาติแรกที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ไม่มีต้นทุนชีวิตอะไร แม้แต่แผ่นดินที่จะยืนยังไม่มี แต่กลับตั้งความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่ามนุษย์หรือเทวดาองค์ไหนจะกล้าปรารถนา คือความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนี้จะเป็นยังไง แล้วชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาจะต้องฝ่าด่านเงื่อนไขอะไรบ้าง ถึงจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ติดตามต่อในอันดับสุดท้าย อันดับที่หนึ่ง พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ย้อนไปยี่สิบอสงไขยกับอีกแสนมหากัปที่แล้ว หลังจากชายหนุ่มได้เจอวิกฤตของชีวิต แต่กลับคิดไม่เหมือนคนทั่วไป กล้าตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์หรือเทวดาองค์ใดจะกล้า คือความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชายหนุ่มจึงได้อธิษฐานจิต โดยบุญที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แบกมารดาว่ายข้ามทะเลอย่างสุดชีวิตจงเป็นพลังหนุน ทำให้ตนมีกำลังว่ายน้ำข้ามทะเลจริงและทะเลชีวิต คือวัฏสงสารไปได้สำเร็จ หลังจากอธิษฐาน ชายหนุ่มก็เกิดเรี่ยวแรงกำลังที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะมี สามารถว่ายน้ำข้ามทะเลหลายวัน พามารดาขึ้นสู่ฝั่งในชาตินั้นได้สำเร็จ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มคนนี้ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตาม ก็จะถูกขนานนามว่าพระโพธิสัตว์ในทุกภพทุกชาติ เพราะนามพระโพธิสัตว์จะถูกเรียกแก่ใครก็ตาม ที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะหาหนทางหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง และจะไม่ไปเพียงลำพัง แต่จะนำพาเหล่าชนเป็นจำนวนมาก ให้หลุดพ้นตามไปด้วย หากใครก็ตามมีความปรารถนาเช่นนี้อย่างแรงกล้า แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ก็จะไม่ละความพยายาม บุคคลผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์ในทันที พระโพธิสัตว์มีเป็นจำนวนมาก เพราะโลกที่มนุษย์อยู่นั้น จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่โลกเราโลกเดียว พระพุทธเจ้าของเราท่านตรวจดูด้วยญาณทัศนะ จึงค้นพบว่าจริงๆจักรวาลที่มนุษย์อาศัยอยู่มีมากเป็นอนันตจักรวาล คือมีโลกมนุษย์อยู่ในจักรวาลอื่นๆ อีกเกินล้านล้านจักรวาล แต่อยู่ห่างไกลจนเกินกว่ายานพาหนะธรรมดาธรรมดาจะไปถึง เมื่อมนุษย์มีมากมายมหาศาลในจักรวาลอื่นๆ จึงมีบุคคลผู้ได้เป็นพระโพธิสัตว์อยู่อีกเป็นจำนวนมาก แต่พระโพธิสัตว์ส่วนใหญ่ก็ไม่อาจจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ เพราะสิ่งที่พระโพธิสัตว์ต้องฝ่าด่านให้ได้นั้น ยากยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จะต้องสร้างบารมีสามสิบทัศให้เต็มเปี่ยม จึงจะตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้าได้ บารมีคืออะไร แล้วจะต้องสร้างอย่างไร บารมีคือการสั่งสมบุญโดยเอาชีวิตเลือดเนื้อเป็นเดิมพัน พระโพธิสัตว์ไม่ว่าจะเกิดไปกี่ภพกี่ชาติ ก็ต้องสั่งสมบุญทั้งสามสิบทัศ โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ตัวท่านเองสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ได้สละดวงตาเป็นทาน มากกว่าจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้า ได้สละเลือดและเนื้อเป็นทาน มากกว่าแผ่นดินและน้ำในมหาสมุทรทั้งโลก จำนวนศีรษะที่ต้องขาดกระเด็น เพราะการสร้างบารมีมากกว่าจำนวนผลมะพร้าวในโลกนี้ทั้งใบ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงมีพระโพธิสัตว์ที่จะฝ่าด่านอันยากที่สุดในโลกมาได้น้อยมากๆเมื่อเทียบกับพระโพธิสัตว์ที่มีอยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสียสละกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆในโลกจะกระทำได้แค่สักชาติหนึ่งจะหาคนที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นนั้นก็หาแทบไม่ได้แล้ว แต่เพื่อหาหนทางไปสู่มรรคผลนิพพาน พระองค์ต้องสละสิ่งที่มีค่าสูงสุดคือ เลือดเนื้อและชีวิตมานับภพนับชาติไม่ถ้วน กว่าจะบำเพ็ญบารมีสามสิบทัศได้เต็มเปี่ยมจนเมื่อเวลามาถึง ได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและได้ออกบวชมาตรัสรู้ใต้ต้นโพอย่างที่เราได้ยินแล้ววันแห่งความสมปรารถนาของพระพุทธเจ้าก็มาถึง คือวันที่พระองค์จะได้ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือวันที่พระองค์แสดงธรรมที่มีชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พระองค์ทรงเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างในสมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อให้ได้แสดงธรรมที่จะนำพาหมู่สัตว์ให้พ้นทุกข์ตามพระองค์ไปด้วยบทธรรมจักรกว่าที่จะได้มาจึงต้องแลกด้วยชีวิตของพระองค์ จนถ้าเอาร่างของพระองค์ตอนสร้างบารมีมาทับถมกันก็จะมีมากกว่าพื้นแผ่นดินทั้งหมดที่เรายืนเหยียบกันกว่ายี่สิบอสงไขยแสนมหากัปของการเสียสละชีวิตเพื่อสร้างบารมี จึงได้มีธรรมะบทแรกของโลกคือบทธรรมจักร ถ้าแค่ลำพังตัวท่านเพียงคนเดียวคงหลุดพ้นเข้านิพพานไปนานแล้ว แต่ที่ท่านต้องสร้างบารมียาวนานขนาดนี้ ก็มีเพียงเหตุผลเดียว คือ เพื่อค้นพบธรรมะ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นตามพระองค์ไปได้ด้วย ธรรมะทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อ จึงสรุปรวมลงได้ในธรรมะบทเดียวคือธรรมจักร ดังนั้นใครที่ได้สวดบทธรรมจักรจึงได้รับสิริมงคลในชีวิตอันสูงสุดคนที่สวดธรรมจักรเป็นประจำจะส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองฝ่ายเดียวอย่างน่าอัศจรรย์เพราะบารมีสามสิบทัศจากพระพุทธเจ้าจะเชื่อมจรดผ่านกายวาจาใจ ของผู้สวดให้สะอาดบริสุทธิ์ทำลายสิ่งที่เป็นอกุศลของใจให้หมดสิ้นไปจากชีวิต จึงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา บทธรรมจักรจึงเป็นบทที่พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งโลกนิยมสวดในงานมงคลทั้งหลายมาโดยตลอดความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดต่อตัวเราและประเทศของเราหากคนหนึ่งล้านคนได้มาสวดบทธรรมจักรพร้อมกัน